ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับการตั้งค่า Facebook นะครับตั้งค่า Facebook ให้ตัวหนังสือใหญ่อ่านง่ายนะครับตั้งค่า Facebook ให้ตัวหนังสือใหญ่อ่านง่ายทำอย่างไรนะครับสำหรับใครนะครับที่ประสบปัญหานะครับใช้งาน Facebook แล้วตัวหนังสือไม่ ไม่ค่อยใหญ่นะครับมองไม่ค่อยชัดนะครับเราจะปรับยังไงนายช่างนะครับง่ายนิดเดียวนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่ Facebook ของเราก่อนนะครับไปดูว่าตัวหนังสือมันขนาดไหนนะครับตัวหนังสือมันใหญ่ขนาดไหนและเล็กเกินไปขนาดไหนนะครับอ่ะสมมุติว่านะครับตัวหนังสือมันเล็กนะครับ หรือว่าการอ่าน นะครับเราจะอ่านหนังสือพิมพ์หรืออ่านอะไรใน Facebook เนี่ยมันมองไม่ค่อยชัดเลยหรือบางคนอาจจะลืมเอาแว่นตามานะครับ เราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับอันดับแรกนะครับให้เราออกจากหน้า Facebook เราไปก่อนนะครับปุ๊บนะครับแล้วเราก็ไปที่การตั้งค่าในมือถือเรานะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่าในมือถือเรานะครับ พอมาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็มา หาคำว่านะครับการตั้งค่าการแสดงผลนะครับบางคนอาจจะขึ้นว่าการตั้งค่าจอภาพนะครับหรือว่าอาจจะขึ้นว่าการตั้งค่าการแสดงผลและจอภาพนะครับลองเข้าไปดูนะครับมันจะมีคำว่าขนาดข้อความนะครับหรือใครไม่มีก็ลองกดเข้าไปดูก่อนนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อก็อาจจะไม่มีคำว่าขนาดข้อความแบบนี้นะครับกดเข้าไปนะครับการตั้งค่าการแสดงผลนะครับก็คือการตั้งค่าการแสดงผลหน้าจอนั่นเองนะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเพื่อนๆจะเจอคำว่า ขนาดข้อความและการแสดงผลนั่นเองนะครับมาที่เมนูนี้นะครับบรรทัดที่เขียนว่าขนาดข้อความและการแสดงผลนะครับกดเข้าไปนะครับที่ขนาดข้อความและการแสดงผลนะครับเพื่อนๆสังเกตตัวนี้นะครับก็คือขนาดข้อความนะครับ อ่า นายช่างจนแนะนำนะครับเพื่อนๆปรับสูตรไปเลยนะครับปุ๊บอ๋อชอบใหญ่นักใช่ไหมอ่าเต็มที่ไปเลยนะครับข้อความก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับมองเห็นได้ชัดเจนนะครับเวลาเล่น Facebook นั่นเองนะครับปรับอันนี้ให้สุดปรับอันนี้ให้สุดหรือถ้ามันใหญ่ไปเพื่อนๆก็กลับมาที่เมนูนี้แล้วปรับลงมานะครับเอาที่เพื่อนๆชอบนะครับว่าขนาดไหนเพื่อนๆชอบก็ลอง ปรับได้นะครับปรับที่สองบรรทัดนี้ก็ได้นะครับ อ่าลองปรับดูนะครับพอปรับได้ที่นะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะไปที่ Facebook ของนายช่างจนนะครับ ไปดูว่ามันจะใหญ่จริงหรือเปล่านายช่างโม้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปนะครับปุ๊บ บุ๊บ เป็นไงล่ะครับ เปลี่ยนทันทีเห็นไหมครับ จากเมื่อกี้ที่แบบโอ้โหตัวเล็กมากนะครับ ตอนนี้ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ตัวหนังสือใหญ่มากนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือ ใหญ่มากนั่นเองนะครับ ก็ เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับสำหรับใครชอบเล่น Facebook บ่อยๆนะครับ อ่านไม่ค่อยชัดหรือลืมเอาแว่นตามานะครับ ก็ดูคลิปนี้ของนายช่างจนได้นะครับ ลองทำตามคลิปนี้แล้วปัญหานี้ของเพื่อนๆก็จะหมดไปนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หรืออาจจะมีประโยชน์กับคนที่คุณรักก็ฝากกดแชร์นะครับ ไปให้คนที่คุณรักดูนะครับ เผื่อว่านะครับคลิปนี้ของนายช่างจนจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ให้คนที่คุณรักได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการแก้ไขโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่นายช่างจนจะมาแก้ไขให้เพื่อนๆกับคอนเซปต์ของนายช่างจนนะครับ มือถือของเราทำเองได้ทำง่ายๆ ดูช่องนายช่างจนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ